มาหอดหน้าปังเลยทุกคน มาหอดกับบัวเห็นไผเลยทุกคนเลย เงียบเลย แล้วก็สิย่างก็ไปเบิ่งทุกคน มีไผอยู่เฮือนปลากระเต็นดงเดงดงเดงทางก็คือ คือมาเปื้อนแท้เนาะจักผู้ใดผู้ทุกคน นั่งลิ้นโทรศัพท์อยู่ผู้เดียวพู้นน่ะ <laughs> พักกันมาหลีอยู่พี่ หลีล่มบ่หรือยัง
ได้ขอบป่าบ่
ผู้เดียว
สบายดีพี่น้อง
ไผไปใช้เมิดว่าซะ
ได้ป่าบ่
ได้ได้ปลาคอน้อย
ป้าถอนะคือบุเจ้าอะไร
<laughs> บ่เป็นคือผู้หับเอาบ่
เออคือผู้หาบไม่ว่า
พูด
ได้ยังไง
พูดพูดวันนี้ก็เบะซบอย่างเดียว
ฮะ
สวัสดีปะลุงไหมเลย
สบายดีปะลูก
อืม
สบายดีคุณแม่ลอย
นี่แหละทุกคนเลย
เลยโซ่อยู่
นั่ง
โตปะใหญ่
ห้องมวยในปลามาให้
ยามสองเถื่อมื้อนี้นะ
มีอยู่เป็นร้อย
ป่ายังไงเหรอ
ปลาคอน้อยมีแต่ปลาคอน้อย
พ่อเนี่ย
อืมมันลงเนาะเอ้ยงามเลย
สวยอยู่เนาะ
อืม
ว่าควรว่าบ่ต้องเสียทานออกไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเลยว่าซั่น <laughs>
อืม
มื้อเช้านี่ก็ยามเทื่อหนึ่งก็
อืม
แบ่งมาให้
ขอบใจน้องมวยพี่น้อง
ปู่แล้วก็แม่สาวจอย
โอ้ยมิตรประคอต่อย
ช่วงช่วงเที่ยงมีปลาขอกับปลาซิว
กุ้งมีติ
อืมยันบ่อยากปลาซิวเลยบ่เอามาให้
อยากกินก้อยกับชื่อกับกุ้งนะขอ
อยากกินอยู่สะกุ้ง
กุ้งเนี่ยแม่มันมากอยู่
ทาน้ำบกก่อน เพิ่นเพิ่นใส่ตุ่มกุ้งเมื่อวานนี้มายามนั่น น้ำท่วมหมด
อืม
ถือแต่กุ้ง
บ่ถูกเลยน้ำท่วมถือก็ได้กำหนึ่งก็เฮ็ดกินเองหึ
ใช้ในหวยบ่ ใช้ในหวย
ปาดกระตุกเฮ็ดเมื่อวานนี้แล่นขึ้นไปเอากระตุกอันเป่าอยู่เทิง
ก็แปลกอะไรเนาะ
ตุกยัง
ตุกน้ำ น้ำซุปน้ำหยัง มีบ่ จะเอามาเฮ็ดใส่นี่
ถ้าว่ากระตุกมันทำไมไง
หึ
ตุกน้อยๆนี่อืม
ขึ้นมาเอาได้สิบตุกเมื่อวานนี้ย่าว่าให้ขึ้นไปเอา ไปเอามาใส่เพราะว่าน่ะ
ตุกหน้าหัวเสาหัวเสือนี่
หึบ่ได้เพราะเสื้อน่ะมันปากใหญ่มันออก
อืม
เอาหน่อยกว่าอีก
ขวดน้ำส้มน่ะดิ ขวดน้ำส้มขวดน้ำอัดลมนะ
เออ
เออ พวกคนน่ะมันล่มนะได้
เอออันใช่กุ้งนะ
หึ
อันใช่กุ้งนะ
หึ
อืม
จี้ก้นมันเลยกะ ปาดหัวมันยัด
มันพอมันจำได้
เพิ่นเฮ็ดมื้อนั้นหาหาตุกได้กิน
เต็มเลย
ได้หลายเติบได้หาตุกฮะ
บ่
สบายดีสบายดีพี่น้อง
มาเบิ่งดูปลาลานไผ่มาให้
ฮะ ปลา
ปุ้ยว่ามาน้ำทางจมมาน้ำทางทางยากเดี๋ยวนี้เถื่อหน้าเลยโทรเมื่อเอาเองเหรอ
บ่เนาะ
ฮ่าโต
มันกระปะ
โอ
มาแต่ไส
คอ
้
อันนี้ก็ถือพ่อยลุงตุงนั่งอันนี้
มาแต่ทำความสะอาดซอย
ทำความ
อ่
อัน
สะอาด
า
อ้ายอันนี้ไอ้เคยไทยบ้าน
เคยไทยบ้านบ่
ว้าว
<laughs>
<laughs> หาปัดเงินซ่านนี่เนาะมันทำความสะอาดอ๋อปลาคอน้อย
อื ม คำมันตัวใหญ่ซ้ำน้ำผ้าประมาณสามโลพี่น้อง
ลงต้อนน้องลีบ่นี่
เติมเคาะ
<laughs> อีหลีเออ
มันบ่มีตัวใหญ่นะ
อืม
เมื่อวานนี่หั่นเพิ่นลงไปเบิ่งเพิ่นลงไปย่างเบิ่งมันสิคอนแล้วน้ำนะ
ฝนตกพี่น้องเลยได้ปลา
<laughs>
อืม
<laughs> ปลาต้อนน้องลี
ป่ามันแบบว่ามัน
ยาม
มันเบิดเนาะ
มันได้วางเดือนแปดเดือนเก้านี่เนาะอันนี้นะ
อืม
ยามสองเทื่อได้นี่
นี่นะ
มื้อเช้านี่ยามเทื่อหนึ่งเอาขึ้นไปพักโนนสูง
อื
อันนี้ยามรอบเที่ยง
ม
พี่น้องมึงอยู่น่ะปลาเครื่องของ
โอ้โหพี่น้องเครื่องของ
อ๋อ
ปลาคอล้วนๆ
น้องคอยก็ได้รุ่นซ้ำนี้แล้วอยู่นานนะ
อืมได้อยู่บ่
นั่น
ได้
ได้บ่ซ้ำนี้บ่
อืม
อืมบ่บ่ซ้ำนี้น้อย
ซ้ำนี้อยู่บ่ แสดงว่าเจ้าได้หน่อยกว่าได้นี่เนาะ
ของของคอยของน้อยได้ของใหญ่เนี่ย
ของเฮาทุกปลาซิวน่ะเกือบเต็มขุเบอร์สิบหกเลยน่ะ
อ่าต้องได้ลายเลย
<laughs> ทั้งปลาซิวนำนะอันนี้เลือกเอาแต่ปลาขอ
คอยมันก็ลงน้ำมูเนาะปลา
น้องมวยแซดมาพี่น้องว่าผู้ได้ป่าอยู่ว่าโอ้ยบ่ได้จักตัว
อืม อะไร
พี่มาอย่ามาอย่ามา
บ่ได้เฮ็ดลีเฮ็ดโต่งติ
อย่ามาอย่ามาปูประเทศฮอตโต้งว่ะ
บ่ควรน่ะบ่ให้แซดเพิ่นว่าให้เอามาเซอร์ไพรส์เลย
เออ
อืม
เอา
อาที่โทว่ะ
ก้อยปลาซิวน้อย
อืม
อันปนกันกับกุ้งนะแซ่บ
อืม
มกเนาะ
เออใส่ใส่กุ้งก็ได้บ่
มัน
อืม
มันน้ำน้ำท่วมเลย
ฮะ เอาขวดบ่
ขวดพลาสติก
เอาปูอ่ะ
ฮะ ขวดอันน้ำแอดลมนี่
อื้อ
เฮ็ดอะไรแบบนี้ ปาด
ปาดหัวแล้วก็เอาอันทั้งอันอัดผ้านั่นจี้ลงเฮ็ดเป็นง่านี่
เออ เออใส่
แล้วก็เอาไม้ซี่อีกเทื่อหนึ่ง
เออแล้วการเอาเอายังใส่ไปเอาอาหารบ่คืออัน
ห้ำขัวใส่กับปลาแดก
เออ
ข้าวจี่ก็ได้
มันก็หอมแล้วเนาะ
อ่า
หา
คือบ่
<laughs>
ขวดก็ได้มันว่าหาขวดได้บ่หลาย
ซื้อเข่าขึ้น
หาขวดนะ
หาขวดได้เพราะอันก้อย
พอก้อย
<laughs>
เออ
เออ กุ้งอยู่หน้าไฟมันหล่นลายก็ได้
เฮ็ดเลยกว่า
นั่นบ่ลูกพี่
เฮ็ดใส่เขาสิได้เนาะ
อ่ะ
ได้เห็นแหละ
ใช่ได้แล้วป่า
โอเคใส่
ป่าถ้าป่าทางกุ้งลายทาง
คอยว่าอยากซื้อต้มกุ้งมาใส่อยู่เนาะ
ไว้บ่ต้องซื้อซื้อ
ของของหญ้าท่อนเด้เราอันยิบแยงอ่ะ
พ่อเฮ็ด
เออแยงก็ได้
สีทางเขา หากเอาผ้ากระตุกนี่แหละเฮ็ดอันทางเขานะ
อืม งามนะ
อืม
แบบนั้นสิได้หลายกว่าบ่จ๊ะ
เออ
ปลาเขาเกา เอาปลางมลงบ่แหละ
มันยังใส่บ่ได้อยู่อันนี้มันยังน้ำขึ้น
อืมรอรอให้น้ำนิ่งก่อนเนาะอันนี้น้ำมันมากฝนตก
อืมรอให้น้ำมันลง ตุ่มเพิ่นก็เสียไปนำเด้บ่ทันได้เอาขึ้นหมดซ้
เอาน้ำซุ
อืม
ำใส่มื้อวานนี่แหละมื้อเช้านี่ย้านบ่ทัน
<laughs>
แต่ไปอันจับกระปูมันก็ยังมานยังได้กว่าเพิ่น
ว่า
อืม
เดี๋ยวจะมือกระปูก็ลายได้ว่าดาวครับ
กระปูค่ายนะ
แน่นอนบ่ไอ้
เออ กระปูหน้าบนเท้านี่เด้
กับผู้ค่ายบ่
ย่านว่าผู้คาย
ว่า
ออกไปสักคน
<laughs>
ปูหน้านี่โอ้ยหลายอยู่พี่ก็ได้
เป็นได้ข่าวท่านนี้พ่อเกี่ยวหรือบ่
เรียนไป
โอ้ย
แช่น้ำ
ยัง
<laughs>
แช่น้ำนี่เขาเขาปูนี่แช่น้ำนี่
หมูข่อยนี่แช่น้ำ
อืม
เขาเฮือนใกล้นี่นะเฮือนลุงนี่แหละ
อืม
ว่านนี่ไปซอยเพิ่นกับบ่ทันดอก ฝนทำก่อน
ว่าสิซื้อ
อ้ามายังก็เป็นตาสั่งแท้น่ะ
พัน
ร้อย
จะโบะจะโบะ
ของไผอะน่ะ
เลี้ยงไว้ได้เนาะ
นายโตโน่
ของร้านเฮือนนี่เฮือนไก่นี่
<laughs> ตัวนี้บ่ว่าออกน่ะ
เลี้ยง
หรือว่ารุ่นนี้
รุ่นนี้น้อยอันนี้อันนั้นรุ่นใหญ่
เออ สิแม่นรุ่นนี้แหละตัวอันหญ้าเว้านะป๊า
อ่า เออนั่นแหละ
ดเป็นตาสั่งแท้ผู้ผู้
ตัวเทิร์กนะฮะ
หาวใจ
จัมโบ้
นั่นน่ะนี้เลย
อีร้อยมิ้นไทยเอาเท่าได้เถื่อแล้ว
อุ้ยสำนูผูก
เด้อ
อืม
หนึ่งบาทเด้อพี่
หนึ่งบาท
อืมแต่มันเป็นบาทใหญ่
หนึ่งบาทคือใหญ่แท้น่ะ
บาทรุ่นเก่าเด้อพัน
บาทรุ่นเก่าแต่โบราณเห็นไหม
อืม
อืม
พศ
ที่เก็บไปใช้หรอ
สองพันห้าร้อยห้า
อืม
หาศูนย์หาปีหาศูนย์หาเจ้าว่าเขาเจ้าซื้อเจ้าพี่เก่าแก่ได้ใส่ถุงมาเด้อ
คือหน้าบูดแท้
ไอ้มันคืน
เออ
หมอบ่ม่วน
อือโอ้ม่วน
ไอ
ไอ้
ไข่อะก็ไข่แหนมาไอ
แต่ว่า พอเบิ่งน้ำเพชรนะ
เอาขี้เสีย
กินได้ไหม
คือแบบนี้แล้วเขาเจ้าขายเป็นเหรียญนะบ่แม่น
นั่นเมื่อแซ่ให้ลูกกินเนี่ย มาคำเปาะนะ
อืม
มีเหรียญสิบ
หนัก
มีมี
หนัก
เป็นหยังเป็นไข้บ่
คันแนวขาดมันโตเพิ่นบ่อยาก
จักมื้อเลย
เดี๋ยวอันที่
แต่วันอาทิตย์
บ่ได้
ไข่แน่แล้วไข่แล้วเศร้าแล้ว
บ่ได้ไปโรงเรียนเลยบ่
ไข่นะไข่แล้วหักไอ
ไอต่อเออ
บ่ได้ไปอาทิตย์หนึ่ง หามื้อ
บักหลาน่ะก็กำลังเล่น สวงแหน่แต่ก่อนก็ไอจนว่า
อืม
หาก็นอนได้ คันได้ไอแล้วก็ตื่นและนอนก็นอนบ่เป็นหลับเป็นพันซะ
อืม
สะดุ้งตื่นแล้ว
อืม
เราดื่นถึงคืนแล้วยังบ่ได้นอน
ขี้ไล่กระโตะแล้วบักหำน้อยเนาะ
<laughs>
อืม
เก้าเดือนเลยเด้
โหด ไวกะแท้
เอาเดือน
อืม
เด็กน้อยของมือ
ใหญ่ไว้
แหละทุกคนเอ้ยยามหนาวจักสิเฮ็ดหยัง แต่ก่อนยังว่าพากันก่อไฟ <laughs> ก่อไฟนั่งหอบ
ก็อยู่เที่ยงให้เรื่องหน้าบอกไปนำ
อืม ทางบ้านหั้นนี่ก่อไฟอีหลีนะดังไฟขึ้นแล้วก็พากันนั่งหอบกองขี้ไฟ
นะ แม่นนะ
อืมหน้าพวก
อืม
ฮะ
กินไข่เนาะ
ที่บ้าน
เฮานี่ อยู่นะ ออกไปอั่นเผาแล้วยันเขาอั่นหลักยาม
บ้านเฮาหนาวก็ยังมีไฟเลย
<laughs> เราเจ้าของตัวจริงเขามายาม
ภาพมีเสือกันหนาวนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย
คือเขาลากยาม
<laughs> สุดหนึ่งแน่ถือเขาอันจักเขาหลักยามหรือว่าอิหยังเลยขาดหมด
โต้งนะ
<laughs> เออขึ้นไปอยู่กับเทิงอันโคกผู้
ว่า
นี่นั่นแล้ว
จะว่าหลาบเลยวะ
อืม
เขาก็รักเนาะ
ถือผู้เจ้าเข้าก่อน
อืม ใส่ไว้ก็ต้องเผาแล้วจังได้กิน
เนี่ย
นี่
คนเข้าไปเฮ็ด
คันพ้นมันตกอีนี่ก็ลงอีแล้วปลานี่เนาะ
รักเข้าไปขาย
อืม
อืมแบบ
กับพ้นสตก
ยังเดือนสิบเอ็ดบ่ทันมือ
ว่าอันแค่ให้หน้าเจ้าน่ะน้ำน้ำวันแห้งบ่
ปลาซิวตัวใหญ่บ่
มันอยากโบมันอยากอัน
ตัวใหญ่อยู่
บกเลยนะ
กำลังอยากขอนบ่
เออกำลังสิเป็นปลาขอดเนี่ยน้ำมา
เออ เออ
ตกใส่แล้วมัน
พอดีฝนตกมันก็ลุ้มลงเลยบาดนี่
เออ
เออ
เขาเป่งลงมาเรื่อยๆเด้แต่พอ
มัน อืม
มันสุกันลงมาบัดนี้
โอ้
สายน้ำ
อืม
เขาบ่อยู่เทิง
ใหญ่
แสดงว่า
เนาะ
ปลาหน้าเขาลุ่มลงมาเบิด
โอ้
อ่าเตรียมมาเนี่ย
มันได้อยู่
ซ้ำสิเอารถ
กับแม่ กับหน้าแม่น้องเดือนนั่นแหละเพิ่นเป่งลงมาเด้
มองบอลมันล่มเนี่ยมองลม
เออพอ
อืม
มันมีไหใหญ่หลายแล้วมันปลามันอยู่
ดีแล้วเนาะ อืม
เขาติดหวยโมงนะ
อืม
อยู่ใช้หน้ากันนะบอก
คือกันกับทางใต้นี่
หึ
หน้าจ้ะ
แคมหอยโมงพี่
แก้มครัวไปโมงนี้
อืมผักครัวไปน่ะ
อืมนี่ทางที่เขาน้ำมง
เออ
ปลาเต็มอันเนี้ยเลยนี่นี่แต่ปลาคอน้อย
ป่าหนองโมงหลาย
ไปสอนเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดแนวได้กินวะนี่
มกกระแซบ
มก
เออ
อืมมกแกงมื้อเช้านี่แกง
เอาไปใส่ไฟก็ว่ามุกบัดนี้ปลาซ้ำนี่ <laughs>
<laughs> พอดีมกเด้
อ่ะ
คือสิเฮ็ดหยังบ่ได้นอกจากหมกกับอ้อ
เออมกกับแกงอ๋อนั่นแหละ
แกงเนาะ
อ๋อ
ยามันกินแล้วยา
อ้าว กูว่าแนวนั้น
ญาเจ้าบ่ได้กินมีแต่ปูและถือเลข
โอ้
ญาเจ้าบ่ได้กินปลาเนี่ยคน
หากุ้งน่ะกินบ่
เพิ่นบ่กินปลาข้อ
เออ กับหนูน้อยแหล้วหนูน้อยกินเยอะ
อืม
ปลาคอน้อย
กินหยัง
เออมวยเอามาให้
เอ้
ได้หน้าขาวเอามาให้
ยบ่สนใจ
วาครีมไปใช้วาครีมเลยสิ
เจ็ดสาวละ
ออกไปหน้านำกันพู้นแหล้ว
เออโอ้ยเจ้ามาอยู่กับพ่อเลยเนาะ
มันบ่นาว
นอนได้จังมาได้นี่น่ะ
เออ
คันบ่นอนอันนั้นก็บ่เอาให้อีกแล้วเพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นบ่แพ้
ก็แม่น
โอ้บ่แพ้บ่
อือบ่แพ้ฮอดลูก
อ่า
ดื้อแล้วทุกคน
มันก็บ่เอาละว่า
เดี๋ยวเราก็สิได้กลับเมื่อเลยเนาะมาหาเฮ็ดกินกินข้าวเที่ยงทุกคนเลย
ปล่อยกันซื้อนาพี่น้อง
เจ้าน้องมวย
สุดหน้าเลยสิให้เมื่อเอาเองถ้ามันถือวันนี้ด้วย
บ๊ายบาย <laughs> ได้ได้ได้
ทางยากกระดอกกระเดี่ย
นั่นแล้ว
ทางเปื้อนเลย
จะไปหาไปสิเมื่อเอาเองนะคือ
นี่เว้ย
เออบ่ยาก
เจ้าก้อนก็จะไปเอา
ไปเลยทุกคน
เออ
สบายดี